พี่จะพาฉันไปไหนจ๊ะ พี่คลาวจ๊ะ บ้านเราอะดีดี มีความสุขจริงๆ
ก็ใช่นะสิ เพราะเราอยู่อำเภอวชิระบารมี
จังหวัดพิจิตรจ้า พี่อะ
เดิมเลยเราก็ทำอาชีพทำนาเป็นหลักนามันแห้งแล้งเนาะน้ำฝนฟ้าก็ตกไม่ตามฤดูกาลรายได้มันก็ไม่ดีอะเนาะก็อยู่ลำบากอะ
ในพื้นที่ของอำเภอวชิรบารมีนะครับเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับส่วนมากมักจะทำนานะครับประชาชนเนี่ยก็ไม่มีรายได้ที่พอเพียงเพราะฉะนั้นเนี่ยอำเภอจึงต้องเร่งหาทางแก้ไขให้กับประชาชนนะครับเราได้มีการร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่นะครับภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเข้ามาบูรณาการร่วมกันได้ทำศูนย์เรียนรู้นะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยนำไปขยายผลและต่อยอดในพื้นที่ของตัวเอง
จุดแข็งของหมู่บ้านของเราก็คือศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นที่ดอนส่วนพื้นที่ลุ่มเราก็ทำนาตามปกติพื้นที่ดอนปลูกหญ้าเลี้ยงโคกระบือมูลกระบือตากแห้งขายมีรายได้กระสอบละ25 บาทส่วนมูลสดใช้กับแก๊สชีวภาพก็สามารถขายเป็นรายได้สัตว์เล็กคืออาหารสัตว์ใหญ่คือเงินออม
คือประชาชนนะครับก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็มีความสุขขึ้นเมื่อชาวบ้านเนี่ยได้เรียนรู้แล้วมีเขาก็สามารถนำไปต่อยอดสามารถเลี้ยงดูครอบครัวเขาเลี้ยงดูตัวเองนะครับเขาก็จะไม่อยากจะออกจากหมู่บ้านนะครับ
พอเรามีรายได้ต่อยอดมันก็ทำให้ชีวิตครอบครัวคนในหมู่บ้านดีขึ้นมาชาวบ้านก็มีความสุขขึ้นเยอะเลย
พอเห็นชาวบ้านมีความสุขนะครับผมนายอำเภอวชิรบารมีนะครับก็มีความสุขด้วยและที่สำคัญนะครับเป็นเหมือนกำลังใจให้นักปกครองอย่างพวกเราเนี่ยได้พัฒนาพื้นที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ